ฮานะจังวันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ ใช่แล้ว อากาศดีมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ฉันกำลังกินน้ำมะม่วงอร่อยมากๆเลยล่ะ น้ำมะม่วงปั่นเหรอ ใช่แล้วล่ะ เอิมว่าแต่ฮานะจัง วันนี้มีอะไรใหม่ๆในโซเชียลบ้างเนาะ ขอดูหน่อยดีกว่าเนาะ มีแต่เรื่องสนุกสนุกทั้งนั้นเลยล่ะฮานะจัง โอ้ my god ว้าว ฮานะจัง ดูนี่สิ มีทรงผมมาใหม่ ไหนหรอ นี่ไง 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 เดี๋ยวจะให้ดูนะ ว้าว ทรงผมมาใหม่ อย่างสวยเลยอะ เป็นทรงผมมัดไว้ด้านหลังยาวมากๆเลย แล้วก็เขามีวิธีการทำบอกด้วยนะ อุ๊ย ฮานะจังดูสิ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยอะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนได้ไหมอะจะไปทำทรงผมใหม่อะอุ้ย สวยสวยสวย ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยนัดมากินขนมกันใหม่ก็แล้วกันนะ โอเคเลยฮานะจัง เดี๋ยวคราวหน้า เราจะเลี้ยงเองก็แล้วกันนะ งั้น bye bye ตรงนี้ ฉันไม่เดินไปส่งก็แล้วกัน ต้องรีบกลับไปทำทรงผมใหม่นะแหม พี่ฝนนี่ละก็ ฮานะจังกลับบ้านไปแล้ว ต้องรีบกลับไปทำทรงผมใหม่ เอาไปอวดพี่เอกดีกว่าเอ้ย ดีใจจังเลย ไม่อยากรู้เลยนะเนี่ยว่ามีทรงผมมาใหม่ โซเชียลนี่มันดีจริงๆเลยนะ ต้องรีบกลับบ้าน ต้องรีบกลับบ้าน เฮ้ย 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 กว่าจะถึงบ้านเหนื่อยน่าดูเหมือนกัน ปุ๊กปิ๊กอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย น่าจะอยู่บ้านละมั้ง เอ๊ะ ไปไหนละปุ๊กปิ๊ก หาไม่เจอ เอานี่ไงปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กกินข้าวหรือยังอะเดี๋ยวหาข้าวให้กินกันแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้ปุ๊กปิ๊กตามมานี่ก่อนเร็ว ไปห้องไหนดีล่ะที่มีกระจก อีห้องนี้นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวนั่งลงก่อนดีกว่า แล้วก็เราจะดูซิว่าทรงผมมาใหม่เขาทำกันแบบไหน อันดับแรกนะเหรอ อ๋อ นี่ไง เราจะต้องเข้าไปเปลี่ยนทรงผมก่อน ให้กลายเป็นผมมัดข้างหลังแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีด้วย สีดำเลย เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำอะไรต่อนะ อ๋อ นี่ไงเราจะต้องเอาหัวฟักทองออกมา แบบนี้ค่อยๆปรับงั้นเหรอ ได้เลย เราเอาหัวฟักทองออกมาใช่ไหมอะ แล้วเราก็ค่อยๆปรับแกน x แกน y แน่นอนเลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ไงเราเปิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ค่อยๆปรับแกน x แกน y ให้หัวฟักทองของเรามีขนาดที่พอดีกับทรงผมด้านหลังที่เป็นมัดมวยผมนี่ ได้แล้ว ต้องย่อขนาดนิดนึง ให้มันยาวขึ้น แล้วก็ให้ความกว้างมันเล็กลงแบบนี้ ปรับเลื่อนลงมา ค่อยๆปรับนะทุกคน นี่เลยได้แล้ว วิง่ายมากเลยอะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเท่ากับทรงผมด้านหลังของเราให้เหมือนกับมัดผมแบบยาวๆนี่ไงได้แล้ว เดี๋ยวขอหามุมดูหน่อยนะ นี่ปรับแกน x แกน y มิเห็นจะยากเลยแบบนี้ ได้แล้วล่ะ ขยับนิดขยับหน่อย ขอยาวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็แล้วกันเลื่อนลงมาอีกนิด ได้แล้วล่ะดูสิง่ายดายเหลือเกินแต่แบบว่าเอชักทำแม่งทำแม่งนะอ๋อ เราลืมเปลี่ยนสีนั่นเองเปลี่ยนสีตรงไหนเอ่ยนี่ไงเจอแล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นสีดำชัยโย ในที่สุดฉันก็สามารถสร้างทรงผมใหม่ที่ไม่เหมือนใครได้แล้วแบบนี้จะต้องไปอวดพี่เอกสักหน่อยปุ๊กปิ๊กไปด้วยกันนะตามฉันมาเร็วๆเข้าเหงา อุ้มไปดีกว่าเร็วดีต้องไปอวดพี่เอกซะแล้วไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าโซเชียลนี่ดีจังเลยนะปุ๊กปิ๊ก ไปตามหาพี่เอกก่อน พี่เอก พี่เอกอยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้สิแต่ดูสิทรงผมของฉันสวยสวยทรงผมใหม่ไม่เหมือนใครด้วยล่ะ <laughs> ชอบจังเลย